เนี่ย
เหรอ
เพราะว่าทุกครั้งที่น้ำผึ้งจะไปแสดงคอนเสิร์ตหรือไปอะไรที่ไหนเนี่ยน้ำผึ้งต้องมีพระ
โอ้ พระคุณพ่ออะไรครับ
หลวงปู่ทวด
อ๋อนึกว่าสองพี่น้อง
<laughs> หลวงปู่ทวดค่ะเพราะว่าน้ำผึ้งแล้วก็อีกอย่างก็ของคุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่
อ๋อ อ๋อพ่อคุณคุณพ่อคุณแม่ถ้ากับพ่อคุณพ่อพ่อคุณแม่
แม่ ค่ะ ค่ะน้ำผึ้งจะ
นะ
มีกระดูก
โอ้
บดเป็นผงแล้วก็มีผมของคุณแม่แล้วก็มีรูปแล้วอัดกรอบแล้วก็จะคล้องคอแล้วก็มีหลวงปู่ทวดค่ะ
คุณพงษ์ อืม อ๋อ หลวงปู่ทวด
ค่ะ
อยากได้ความเน้นลับในผัดความอะไรที่เกิดขึ้นกับเราที่ระหว่างทางที่เราไปร้องเพลงเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่ช่วยเราหรือพ่อกับแม่ช่วย
ส่วน เพิ่งว่าช่วยนะบางครั้งเนี่ย
เหรอ
เราไปทำการแสดงที่ไหนกำลังคลึ้ม
โอ้
ไม่ใช่ว่าบ้านะ โอ้สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อืมอืม
ฝนจะตกนะคะฝนจะตกขอให้ลูกแสดงเสร็จก่อนแล้วค่อยตกหรืออะไรยังไงก็หอบไปเลยที่นู่นมหาสมุทร
โอ้
หรือแม่น้ำพระมหาสมุทรอะไรเงี้ยน้ำผึ้งก็จะพูดอย่างนี้
อัน อันนี้
จริงๆนะคะพี่พอไปถึงที่ คลึ้มอย่างนี้แหละ
โอ้ ปลอดโปร่งเลยสว่างสวายเลย
สรุป ใช่ค่ะยกมือไหว้พระค่ะสาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระพระที่พระไหนฮะหลวงปู่
หลวงปู่ทวดค่ะ
อ๋อนึกว่าพระเพลิงของผม
พระอะไรนะคะ
พระเพลิงครับ
พระเพลิง
เออ
ก็ไม่ตกค่ะคลึ้มๆแต่ทำให้บรรยากาศดีซะอีกไง
อ๋อ อืมแล้ว แล้วเกี่ยวกับแม่
แม่ด้วยแม่พ่อกับแม่นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
พ่อกับแม่เรารู้สึกว่าเคยมีปรากฏการณ์
โอ้แม่นี่ คือพูดแล้วหาว่าโม้
อืม
คือเวลาเรานอนหลับเนี่ยเราปวดหัวเนี่ยมันไม่รู้ไม่ใช่เราคิดนะคะท่านก็จะมากอดข้างหลังเวลาเรานอนเนี่ยท่านจะมาโอบข้างหลังแล้วก็ท่านก็จะ
โอ้ มีความรู้สึกว่าไงมีความสัมผัส
จริงๆ ใช่มันเย็นละเยือกเลยค่ะมือเย็นละเยือกแล้วกอดข้างหลัง
ผม คือเหมือนอะไรเหมือนลมพัดมาบูบู
ถูกต้อง
หรือเหมือนลมผ่านหลังวูบวาบอ๋อ
ถูกต้องแล้วก็ท่านก็จะมาคลึงตรงหน้าผากตรงนี้ตรงขมับไม่ใช่หน้าผากตรงขมับ
อืม รู้สึกเลย
รู้สึกค่ะ
โอ้โหนี่
นี่เรื่องจริง
เป็นสิ่งลี้ลับนะครับผม
ไม่เคยเล่าใครฟังเลยถ้าเล่าเขาก็ต้องว่าเราโม้เรา
ถ้าบอกว่าโลกวิญญาณนี่มีจริง
มีจริง
มีจริง
มีจริงค่ะสิ่งลี้ลับนี่มีจริงแน่นอน
โอ้
มีจริงค่ะแล้วท่านยังผูกพันกับเราอยู่
เราเคยเห็นพ่อไหม
พ่อไม่เท่าไหร่ค่ะแต่คุณแม่นี่บ่อย
ไม่เท่าไหร่นะ คุณแม่เห็นบ่อยนะ
คุณแม่บ่อยมากที่บ้านก็เจอคุณแม่บ่อยมาก
โอ้เขาบอกเราเคยลืมอะไรในรถนะครับเคยคุย
อ๋อ โอ้โหพี่เอ้ยถ้าพี่ไม่บอกไม่ใช่ลืมในรถค่ะ
ลืมอะไรในรถ
กระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์เลยอ่ะใช่ไหม
กระเป๋าตังค์นี่3 ครั้งแล้วค่ะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งไม่หายครั้งที่สองไม่หายครั้งที่สามไม่หายครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ไปทานข้าวที่สวนอาหารโอ้โหคนเต็มไปหมดเลย
โอ
เงินอยู่ในกระเป๋าประมาณ10,000
้
กว่าบาท
โอ้โห
ไม่เสียดายอะไรเลย
นี่ถ้าใครได้ไปสบายแล้วหมื่นบาทอืม
สบายเลย เสียดายผมของคุณแม่
ผมคุณแม่
ผม ผมค่ะผม
อันต่อคุณแม่มีชีวิตอยู่เนี่ยเราตัดผมไหม
ตัดผมไว้แล้วก็ใส่ในถุงตอนนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ตอนนั้นคุณแม่เสียชีวิตยังที่เราตอน
เสียแล้วค่ะตอนนั้นคุณแม่เสียแล้ว
ทุก ที่ท่านเสียท่านนอนอยู่นะ
นอนโรงพยาบาลแล้วบอกว่าคุณแม่หนูขออนุญาตเอาผมนะคะ
โอ้
แม่ก็บอก
แม่มีความรู้สึกอยู่
อยู่ค่ะมี
อนุญาตให้แล้วโอ้โห
อนุญาตแล้วน้ำผึ้งก็เอามาใส่ถุงเล็กๆเนี่ย
อืมอืมโอ้พูด
ยังมีอยู่แต่บังเอิญกระเป๋าอยู่ข้างล่างไม่ได้เอามาโชว์
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็พอกระเป๋าเราหายไปไหนเราไม่เสียดายเลยเสียดายผมแล้วก็บัตร ATM บัตรประชาชนทุกอย่างอยู่ในกระเป๋ามันยาวประมาณนี้
อ๋อใช่ใช่เห็นกระเป๋าอยู่
แล้วเงินอีก 10,000 กว่าบาทไม่เสียดายเลย สรุปแล้วเราก็โทรไปหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็บอกว่าพนักงานเสิร์ฟเก็บได้โอ้โหดีใจมากเลย อีกวันเข้าไปที่ร้าน เขาก็เอากระเป๋าคืนเรามา ทุกอย่างครบหมด
อันนี้ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
อืมแล้วครั้งที่สอง
ค่ะ ครั้งที่สองครั้งที่สองเนี่ยที่บิ๊กซีลาดพร้าว
โอ้โห
แล้วก็กระเป๋าอยู่ใน กระเป๋าตังค์อยู่ในกระเป๋าพอดีโทรศัพท์มันกิ้ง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 มาก็รีบรับ
อืม เออ
พอรับเราก็ลื้อใส่ ไอ้โทรศัพท์อยู่ข้างล่างสุดใช่ไหมคะเราก็เอากระเป๋าวางกระเป๋าไปเดิมอะวางแล้วก็เสร็จแล้วคุยโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอขี้หลงขี้ลืมด้วย
อ๋อ วางไว้ โอ้
พอพูด
อืม
เสร็จปั๊บเดินไปเลย
เดินไปเลย
มีผู้ชายคนหนึ่งนี่อันนี้เขาเล่านะคะคนที่เก็บกระเป๋าเขาบอกว่าเนี่ยของน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะเมื่อกี้ก็พูดโทรศัพท์เขาวางเนี่ยเอาไงดีจะไปตามเขาที่ไหนพอดีเราหายไปแล้วกว่าจะรู้ตัวประมาณทุ่มหนึ่งค่ะพี่
อ๋อ อ๋อ
ให้กระเป๋าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกระเป๋าเราหายไปไหนนึกทบทวนตลอดเลยตั้งแต่ห้างจนเขาประกาศว่า กระเป๋าของปิยธิดาสุธาคำมีบัตรประจำนู่นนี่นั่นกระเป๋าสีแดงชมพูเอามาคืนด้วยทุกอย่างในนั้นไม่เอาก็ขอให้มีเอกสารข้างในครบ
อ๋อ
ก็ยังคิดว่า ส่งแม่อีกแล้วเพราะว่าผมแม่ถ้าหายไปเราไม่มีอีกแล้ว
โอ้ในนั้น
วูบเดียวก็คิดถึงแต่ผมแม่
อืมในนั้นเราก็รู้สึกว่าในนั้นก็มีสิ่ง่มีค่าอยู่ด้วย
ใช สรุปแล้วพอมาถึงที่จุดสุดท้ายบอกว่าเราคนนี้อยู่ตรงที่เราพูดโทรศัพท์แม่ค้าก็บอกว่าคุณน้ำผึ้งเมื่อกี้คุณน้ำผึ้งมาพูดโทรศัพท์ตรงนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเขาถือกระเป๋าได้เขาก็เลยมาฝากไว้ที่ร้านค้าโอ้โห
อืม อื ม แค่นั้นเนอะ โอ้โห
พอไอ้ครั้งที่สามอ่ะเอาครั้งที่สาม
ครั้งที่สามเนี่ยในครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามนี่ก็ไทเกอร์
ครับ ไทเกอร์นี่ไง
กระเป๋าไทเกอร์เรานี่แหละ
ตากล้องผมนี่นะ
ตากล้องเนี่ยค่ะก็กระเป๋าไปตกปุ๊บไหนก็ไม่รู้
โอ้ เอ้า
ค่ะ
ขนาดทางกระเป๋าตกไม่ทำกล้องของตกมาที่หลังเนี่ย
เขาก็สเปิร์ฟสปาร์เขาอย่างนั้นแหละค่ะ
เลอ
ค่ะตายแล้วกระเป๋าหายไปไหนเนี่ยตายแล้วครั้งที่สามนะคะพี่เรื่องจริง
ครั้งที่สามโอ้
สุดท้ายก็
เจออีก
เขาเจออีกไม่ใช่เราเจอนะคนเอามาให้เนี่ยกระเป๋าโอ้โหเนี่ยบอกไทเกอร์เห็นไหมนะ
คนมาอีก มันเหมือนอะไรอ่ะ
มันจริง
จิตสัมผัสกับคนที่เขาเก็บอาจจะมีจิตสัมผัสอะไรหรือเปล่า
ๆจริงๆนะพี่รักชาติพี่เด่นชาติเพราะว่ากระเป๋าของพึ่งเนี่ยจะมีผมของคุณแม่อยู่ตลอดเวลา
อืม อ๋อ
แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากอยู่ในนั้นแล้วก็จะมีเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่ทวด
อื ม หลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่ทวดหลวงพ่อแรกหลวงพ่ออะไรครับผม
เยอะเยอะ อยู่ในกระเป๋าอ่ะเสด็จพ่อรห้า
เป็นพ่อเราให้ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับสิ่ง
ค่ะค่ะแล้ว ก็มีพระแม่อุมา
หลวงพ่อออกมานี่อ๋อโอเคครับ
ค่ะ หลายอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย
หลายอย่าง ก็เลย
นี่แหละที่กระเป๋าเราไม่หายก็คือ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่ง แล้วก็
เพิ่งถึงเชื่อว่า อภินิหาร
นิหารมีจริง
นี้มีจริง
แสดงว่าอภินิหารหรือสิ่งลี้ลับในแดนสยามเราเนี่ยมีจริง
มีจริงค่ะ ไม่ได้โม้มีจริงแน่นอนไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่ได้โม้ แล้ว แล้วอยากรู้ว่าพระที่ชอบที่สุดเนี่ยหลวงพ่ออะไร
น้ำผึ้งชอบหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดอ่ะ
ค่ะ
หลวงปู่ทวดนี่รู้ประวัติไหม
เพิ่งไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าคนที่สวมหลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ตายโหงแน่นอน
ไม่รู้แต่ว่า โอ้จริงนะข่าวนี้ก็เคยได้ยินมาไม่ตาย
ค่ะ ค่ะเขาพูดอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เขาบอกไม่ตายโหงแน่นอน
เออบางทีก็ มีรอดด้วย
มีรอด
หลายคน
ตอนนี้ที่อภินิหารลือลั่นกันก็
อืม
อยู่ที่เรานับถือด้วยนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะอยู่ที่จิตใจเรา
อันนี้คือความเป็นที่ความเชื่อของบุคคลแล้วก็ความศรัทธาของบุคคลแต่ผมคิดว่า
ความเชื่อ แต่
ขึ้นชื่อว่าพระ
ศักดิ์สิทธิ์หมด
องค์ไหนศักดิ์สิทธิ์องค์หมดถ้าเรานับถือด้วยใจที่
ศักดิ์สิทธิ์หมดอยู่ที่เรานับถือแล้วก็สวดมนต์
ใช่
เพิ่งได้ยินนะพี่ชาติเขาบอกว่าพระเนี่ยถ้าตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเราไม่สวดมนต์นะปลุกเสกนะก็เหมือนพระธรรมดาถ้าเราสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวันพระเนี่ยจะศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยเราทันที
อืม อืม ใช่ ใช่และ
อันนี้เรื่องจริง
และรายการของเราเนี่ยที่มีพระจัดจำหน่ายโดยคุณตรีเพชรอะไรพันธ์เนี่ยนะ
โอ้โห ค่ะ
อันนี้เราพูดถึงว่าของแท้มาจากวัดหมด
โอ้สาธุ
เรา ไม่มีจริงๆ
ค่ะ
คือว่าทุกอย่างเนี่ยเราด้วยใจแล้วก็ราคาเนี่ยพูดคุยกันได้
ค่ะ พูดคุยกันได้นะคะค่ะประมาณเท่าไหร่ครับค่าเช่า
ครับผม ใช่ ก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ว่า วัดไหนหลวงปู่สวงเลยก็ดีนะหลวงปู่เขียนก็ดี
อ๋อโอ้โหหลวงปู่สวง โอ้ได้ยินนะคะได้ยินมานานแล้วค่ะ
นะฮะแล้วก็มันจะเป็นสมเด็จของหลวงปู่เขียนก็มี
อ
นะ
ืม
และหลายองค์แล้วก็ ราคาก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นราคาแต่ละ รุ่นไหนรุ่นไหนรุ่นไหน
ค่ะ
นะแต่นี้เราต้องรับของแท้หมด
ของแท้หมดเลย
ไม่มีการที่ว่าไอ้หลวงปู่สวงต้องวัดนี้วัดอื่นเราไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้แต่ต้องวัดนี้อะไรเงี้ย
ต้องไปเช่าที่ไหนคะ
เพราะถ้าค่าเช่าก็ถ้าเราไม่เช่าไปที่วัดวัดอยู่ไกลห่างไกลที่ท่านจะไปหาก็มาที่คุณตรีเพชรนารายพันธ์กับรายการของเราที่จะมีโทรศัพท์
รายการ
ลี้ลับแห่งแดนสยามของเราเนี่ยจะมีขึ้นโดยคุณตรีเพชรนารายพันธ์บางทีก็เป็นช่วงของตรีเพชรนารายพันธ์มานั่งคุยบ้างแล้วผมเด่นชาติมานั่งคุยมากบางทีก็อาจจะมีแขกรับเชิญที่
อ๋อลี้ลับแดนสยาม อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อยากจะรู้เรื่องของความลี้ลับมหัศจรรย์อะไรเงี้ยนะ
ก็อยากจะให้มิตรรักแฟนเพลงหรือท่านผู้ชมนะคะ
อืมใช่
ต้องมีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
คือเราอุ่นใจไปไหนกันแล้วแต่ถ้ามีพระคล้องคอนะคะเราก็จะ
สนใจ อืม ใช่
อุ่นใจไปไหนเราก็รู้สึกว่าปลอดภัยแคล้วคลาด
แล้ว อืม ใช่
ก่อนที่จะออกเดินทางต้องยกมือไหว้ท่วมหัวถ้าเราจะ
อ๋อ
สวมพระอะไรสมมติหลวงปู่สวงใช่ไหมสาธุขอให้อำนาจบารมีของหลวงปู่สวงปกปักรักษาลูกขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองขอให้ลูกปลอดภัยแคล้วคลาดด้วยเถิดสา
โอ้ย
ธุแค่นี้แหละ
นี่ เนี่ยแค่ยกมือแค่เนี้ยคุณตรีเพชรเจ้าของรายการจะเอาหลวงปู่สวงมาให้แล้วเนี่ย
จริงเหรอโอ้สาธุ <laughs> โอ้แต่หนูรู้ว่าพี่ตรีเพชรเนี่ยใจดีมาก
โอ้
ใจดีใจบุญใจกว้าง
ใช่ใช่ใช่ แล้วยังไงก็ก่อนที่คุณตรีเพชรนารายพันธ์จะใจดีใจอะไรคุณพิธีอะไรบอกว่า
ค่ะ
ดารานะคุณน้ำผึ้งพรพยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากทางคุณตรีเพชรนารายพันธ์จะสร้างหลวงปู่เขียนที่ ท่าน ยืนนะ
ค่ะ
แล้วก็ยิ้มหวานหลวงปู่นะจะ
อืม
ใหญ่ที่สุดในโลกเลยอยู่ที่จันทบุรีนะ
เหรอที่จันทร์เหรอคะ
ครับแล้วก็ยังไงก็
โอ้
บริจาคศรัทธาหรือร่วมเป็นเจ้าภาพบ้างเนาะ
ดีค่ะที่จันทบุรีในลูกศิษย์ของน้ำผึ้งอยู่สอง้คนด้วยกันที่น้ำผึ้งต้องเดินทางไปสอนเขาสอนร้องเพลง
โอ ยเยี่ยมเลยครับผมเนี่ยจะได้ ใช่จะได้เขา เป็นเจ้าภาพหรือร่วมการทำบุญแล้วก็
อืมได้เลยได้เลย
ก่อสร้างหลวงปู่หลวงปู่เขียนให้เสร็จได้ไว
ได้เลยค่ะ โอ้อยู่ตรงช่วงไหนจุดไหนคะ
รู้สึกว่าจะเป็น
อ่ะตรง
วัดเขากระทิงใช่ไหม
วัดเขากระทิง
วัดเขากระทิงเลยวัดเขาที่
อืมยินดียินดี
หลวงพ่อเขียนเนี่ยเป็นเจ้าวาดอยู่
โอ
นะครับบ้นเขานี่มันเป็นที่สักการะจริงๆแล้วเป็นที่สักการะ
พอพอพอ
พระบาท
พอทราบได้ไหมคะว่าประมาณเดือนไหนอะค่ะ
รอยพระบาท ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังประชุมหมดแล้วรูปแบบจะออกมาแล้วโมเดลอะไรต่างๆที่จะเป็นที่หลายหลายร้อยหลายสิบไร่ที่จะทำตรงนั้นน่ะ
ค่ะ อืม อืม